สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำร้านลับๆเมืองนนท์ร้านลาบร้านอีสานเล็กๆริมทาง
ขอ
ตัวไว้ก่อนนะครับ พอดีผมมาร้านอาหารช่วง4 ทุ่มเมนูเด็ดเมนูโปรดของผมหมดเกือบทุกเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นเมนูเสือร้องไห้ไส้ย่างคอหมูย่างที่ว่าวมาทั้งหมดนี่คือหมดเกลี้ยงเลยครับ
ครึ่ง ครับ
ร้านเขาขายดีเมนูที่ผมโปรดปรานอีกอย่างหนึ่งหากินทางใต้ได้ยากมากก็คือเมนูซอยจุ
จริงๆ
ผมมาช่วงใกล้เขาจะปิดร้านแล้วเนื้อสดก็หมดแค่ผ้าขี้ริ้ว30กลีบแล้วก็ตับสดยังดีครับที่มีให้กินพิกัดร้านก้อยลับๆอยู่หน้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ก่อนห้างจะปรับปรุงผมจะจอดรถในเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์แล้วก็เดินมากิน
เหลือ พิ ตอน
เมนูที่ผมเห็นทุกโต๊ะจะต้องสั่งก็คือจิ้มจุ่มซุกี้ลาว
นานๆหยุดทีครับ
อ๋อไม่มีวันหยุดแน่นอน
ครับ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
4 โมงเย็นถึง5 ทุ่ม
จิ้มจุ่มก็มีให้เลือกหลายเซตทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งทะเลเราสามารถเลือกรวมกันได้แนะนำเมนูนี้เลยครับสำหรับคนที่ถ่ายท้องไม่ค่อยสะดวกกินทันทีขี้ทันควันซอยจุพร้อมน้ำจิ้มแจ่วใส่ดีวัวรสชาติขมๆนิดหน่อย
ครับ ดีครับ
ลุยครับ
สำหรับเมนูซอยจุผมขอบอกเลยนะครับว่าเนื้อวัวเครื่องในต้องมีความสดมากไม่งั้นจะมีกลิ่นคาวปีกไก่ย่างร้านนี้ขอบอกเลยครับว่า
ข่าว
the best ได้ปีกไก่สักจานกับข้าวเหนียวร้อนๆสักกระติบก็อิ่มท้องแล้วตามด้วยจิ้มจุ่มซดน้ำซุปร้อนๆชุ่มคอถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
เบส ครับ